งสำเนานะครับในกรณีที่ ของธีรวัฒน์เนี่ยนะครับรถยังไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับรถไม่ได้เป็นเจ้าของ นะครับก็สามารถทำได้ทุกท่านนะครับ ไม่ได้เป็นเจ้าของก็สามารถทำได้นะครับ แล้วผู้เอาประกันนะครับระบุผู้เอาประกันก็คือธีรวัฒน์เลยนะครับ นะครับ คนละเจ้าของแต่ผู้เอาประกันผู้ซื้อลงชื่อธีรวัฒน์เลยซึ่งรถคันนี้ไม่ใช่ของธีรวัฒน์แต่ธีรวัฒน์เป็นผู้ นะครับเป็นผู้ซื้อนะครับนี่เหตุการณ์จริงนะครับ นะครับนี่ธีรวัฒน์ให้รหัสมานะครับ โอนเงินมาเพื่อเป็น member นะครับการสมัคร member ก็คือประกันชีวิตนะครับถ้ามีเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต 100,000 บาทไม่จำเป็นต้องใช้นะครับณปัจจุบันแต่เหตุการณ์เกิดมันอาจจะเกิดขึ้นได้โดยไม่คิดนะครับภายใน1ปีนะครับ 100,000 บาทหรือทุพพลภาพก็คือ 50,000 นะฮะ 50,000 นะครับทุพพลภาพ 50,000 นะฮะเสียชีวิต 100,000 นะครับด้วยการเปิด member นะฮะโอเคตามขั้นตอนเลยครับหลังจากนั้นเสร็จเราก็จะมาเช็คให้เลือกทั้งหมด36บริษัทตั้งแต่ถูกถึงแพงนะฮะ ตั้งแต่ถูกถึงแพงก็คือ36บริษัทได้เลยนะฮะ36ถึง40นะฮะ เริ่มจากอาคเนย์ไทยวิวัฒน์ไทยศรีคุ้มภัยนะฮะเทเวศเลือกเอาเลยครับ แล้วหลังจากนั้นเสร็จมาดูตรงนี้ครับมาดูตรงนี้นะฮะให้ทุกท่านดูตรงนี้ เห็นไหมครับ ไทยวิวัฒน์กับอาคเนย์ราคาเท่ากันเห็นไหมครับนี่คือ
ทำไมมันไม่
5,900 เท่ากัน อันอื่นถือว่าแพงสุดนะฮะคือ 6,000 และ 6,500 นะครับเอาละมาดูส่วนต่างครับดูส่วนต่างตรงนี้ครับ อันนี้ไหมครับเห็นไหมอู่ธรรมดาเห็นไหมครับอู่ธรรมดาเห็นไหมอู่ธรรมดาเห็นไหมครับว่า 500,000 กับ1 ล้านไอ้ตัวล่างก็คือ10 แสน10 ล้านเนาะ แล้วก็ถัดมาก็1 ล้านกับ1,500,000มันเกิดอะไรขึ้นครับดูตรงนี้ครับนี่ครับ การเสียหายต่อทรัพย์สินร่างกายเห็นไหมครับการเสียหายต่อทรัพย์สินร่างกายความเสียหายต่อร่างกายหรืออนามัยต่อครั้งความเสียหายต่อทรัพย์สินความเสียหายต่อทรัพย์สินนะครับให้ดูตรงนี้ครับ ดูตัวล่าง1 ล้านกับ1.5 ล้านนะครับไทยวิวัฒน์1.5 ล้านเห็นไหมครับ ไทยวิวัฒน์1.5 ล้านนี่ครับถ้าทรัพย์สินถ้ามีเกิดการเสียหายนะครับมีการเฉี่ยวชนชนเขาชนเรานะฮะอันนี้ถือว่าป2บวก นะครับป2บวกนะครับชนเขาชนเราเราก็ได้นะฮะโอเคนะครับนี่คือรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเอาละสรุป นะฮะเราก็วิเคราะห์ให้ธีรวัฒน์ถามว่าผมจะต้องทำบริษัทไหนดีครับ ซึ่งลูกค้าอาจจะไม่รู้นะครับเราก็จะบอกลูกค้าว่าได้ประโยชน์สูงสุดก็คือนะครับไทยวิวัฒน์แล้วก็ตัวเลขตรงนี้นะครับ1.5 ล้าน นะครับกับ10 ล้านเห็นไหมกับ1 ล้านตัวบนนี่ฮะ น่าเห็นไหมครับตัวช่างระหว่างธรรมดาไล่ลงมาเอาละครับผมก็ส่งข้อมูลให้ธีรวัฒน์แบบนี้ครับ เราจะขีดตัวนี้ให้เลยนะฮะเราจะวิเคราะห์ให้ลูกค้าดูว่านี่อันนี้ประโยชน์สูงสุดและก็อธิบายให้ฟัง เห็นไหมครับถ้าท่านยังไม่เข้าใจตัวหนังสือเล็กๆแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าท่านมาถึงมือผมหรือพี่เต้ณัฐลีเนี่ยท่านจะเข้าใจทุกอย่างทุกด้านซึ่งมันเป็นเรื่องประจำตัวของท่านเป็นกฎหมายครอบครัวเป็นกฎหมายประจำตัวประจำบ้าน ถือว่าสามัญประจำบ้านเลยนะครับเพราะทุกท่านจะไม่รู้ไม่ได้เพราะท่านขับรถบนถนนรับผิดชอบตัวเองกับผู้อื่นด้วยนะครับโอเคนะครับถัดไปครับนี่ครับ ยอดหักค่าคอมเห็นไหมครับเห็นไหมครับ 5,000 นะฮะ 5,000 นะฮะ22 บาทนะครับไม่รวมพรบไม่เอานะฮะธีรวัฒน์ไม่เอาพรบโอเคโอนเงินครับที่เข้าบริษัทไปเลยครับไม่ต้องผ่านผมนะครับแต่ในกรณีนี้นะครับ ธีรวัฒน์โอนมาให้ผมเพื่อใช้พอร์ตครับ เห็นไหมครับโอนมาให้ผมนะฮะธีรวัฒน์มหาวิเชียรนะครับแล้วก็ผมบอกผมก็โอนไปที่นะครับให้ธีรวัฒน์ โอนไปที่พี่เต้เลยเห็นไหมครับเพราะว่าธุรกิจนี้มันดียังไงครับพี่เต้เป็นฝ่ายประกันของผมนะฮะเป็นผู้แนะนำแล้วก็ถือว่าผู้มีประสบการณ์สูงสุดผมบอกเลยว่าไม่มีใครนะฮะผมยังบอกเลยว่า30 ปีนะฮะพี่เต้ที่อยู่ตรงนี้นะ คือกรีดเลือดท่านปุ๊บนี่มันเป็นประกันไปเลยอ่ะเพราะว่าท่านเรียนจบมาก็เป็นเลขานะครับ ค่ายภูเขาทองนะฮะท่านเป็นเลขาคำว่าเลขานะมันเก่งกว่าคนอื่น เลขาเนี่ยมันเก่งกว่าไอ้เจ้าของอีกนะผมจะบอกให้เพราะมันรู้ทุกเรื่องนะโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับพี่เต้เนี่ยฮะถือว่าสุดยอดแล้วเรื่องการบริการก็สุดยอดนะฮะค่าคอมเขาแค่นิดเดียวแต่บริการแบบโอ้โหโคตรๆเลยนะฮะค่าบริการเดินทางไปกลับก็หมดแล้วนะฮะโอเคนะฮะเอานี้ผมจะพูดให้ฟังนี่ไงครับมันเป็น RV ตรงนี้ พอมันจ่ายปุ๊บมันเป็น RV ตรงนี้32เห็นไหมครับ มันรักษาสิทธิ์ได้ด้วยท่านซื้อพรบท่านซื้อประกันท่านซื้ออยู่แล้วแต่ท่านมันอยู่ใน Top Up Tourist ไง ถ้าท่านไม่ได้อยู่ใน Top Up Tourist ไม่เป็นไรครับท่านไปซื้อที่ไหนก็ได้ไม่มีปัญหาชิวๆเดินผ่านร้านไหนท่านก็ซื้อไปเลยนะฮะแต่ไอเนี่ยท่านมันได้แล้วมันได้อีกครับมันสุดยอดตรงนี้นะครับลดแล้วนะฮะจาก 5,000 นะฮะ 5,900 ฮะ 5,900 เหลือ 5,022 บาทและยังมาลด RV อีกนะครับมันสุดยอดตรงนี้นะฮะเอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะผมจะบอกให้นี่ครับจ่ายจริงครับ 5,900 เห็นไหมครับ 5,900 ใบกรมธรรม์ออกเรียบร้อย เห็นไหมครับ 5,900 นะฮะเห็นไหมฮะ 5,900 5,900 กรมธรรม์นะฮะออกเรียบร้อยแล้วเป็นชื่อใครดูก่อนนะฮะ ธีรวัฒน์เห็นไหมครับซึ่งไม่ใช่เป็นเจ้าของรถนะครับแต่เป็นผู้เอาประกันเพราะฉะนั้นครับเรื่องราวแบบนี้นะฮะหลายคนหลายท่านนะฮะมีปัญหาเฉียวชนชนแล้วตายชนแล้วหนี อันนี้สำคัญนะครับอย่างน้อยท่านต้องมีพรบประกันประเภทประกันประเภท3ไว้ ซึ่งประกันประเภท3หมายความว่าท่านนะครับ ท่านมีประกันประเภท3แต่ถ้าท่านถูกชนตุ้ม และคันนั้นไม่มีประกัน ท่านคันนั้นที่ชนท่านไม่มีประกันนะฮะแต่ประกันประเภท3จะไปเรียกร้องแทนท่าน กับถ้าท่านไม่มีต่างคนต่างไม่มีท่านไปเรียกร้องเขา เขาพูดว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายท่านทำไงครับเอาปืนยิงเลยไหม เอามีดยิงเอามีดแทงเลยไหมไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับประกันป.3 เนี่ยจะเรียกร้องแทนให้ท่านแล้วจะซ่อมรถให้ท่านแล้วประกันเนี่ยเขาจะไปเรียกค่าเสียหายกับคนนั้นเองเห็นไหมครับป.3 ไม่กี่บาทมันหลักพันหลักร้อยเพราะฉะนั้นเรื่องราวแบบนี้มันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะฮะโอเคนะครับผมขอจบรีวิวสินค้าวันนี้เท่านี้นะครับประกันนะครับนึกถึงวิเชียรนะครับบายณัฐนรีขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ ขออนุญาตต่อเนื่องนะคะ ขออนุญาตต่อเนื่องไหนๆก็ไหนๆนะคะMC ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ขอบคุณโค้ชวิเชียรมากๆเลยนะ ทีมงานสายแข็งของพี่เต้เลยนะคะ ทีมงานประกันภัยบายณัฐนรีนะคะ โค้ชวิเชียรสามารถติดต่อผ่านโค้ชวิเชียรมาได้เลยนะคะ บอกกับทุกคนทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้นะคะ ที่มีปัญหาเรื่องประกัน ไม่ว่าจะเป็นประกันรถประกันชีวิตนะคะ ติดต่อพี่เต้โดยตรงนะคะพี่เต้ยินดีแนะนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันประเภท ประกันภาคบังคับนะคะบังคับในส่วนของประกันรถก็คือตัวพรบนะคะ เงื่อนไขยังไงเป็นยังไงนะคะ อยากจะรู้นะคะ แล้วตัวเลขที่โค้ชวิเชียรโชว์เมื่อตะกี้นะคะ อยากรู้ตัวไหน attention มาส่วนตัวได้เลยนะคะทำไมต้องเป็น1ล้าน10ล้านแล้วก็ 1.5 ล้านนะคะ บุคคลภายนอกคือใครอะไรเนี่ยถามได้ทุกตัวนะคะ มีปัญหาพรุ่งนี้พี่เต้จะไปขึ้นศาลนะคะ ขึ้นศาลเป็นเพื่อนลูกค้าที่ขับรถชนคนเสียชีวิต2คนนะคะ ที่ กาญจนาเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ ชนเสียชีวิต2คนเลยคนทำถนนนะคะ ลูกค้าเป็นลูกค้าของน้องในทีมงานนะคะ ในทีมงานของพี่เต้